สัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองชัยชนะของชายาพระศิวะองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีในภาคพระแม่ทุรคาที่มีชัยเหนือมหิษาสูรนำความสงบกลับคืนสู่มวลมนุษย์ตามตำนานว่าทรงมีอำนาจเหนือกว่าอสูรร้ายปราบได้ในเวลาเก้าวันเก้าคืนอยู่ในขบวนแห่วันวิชัยทัศมีหรืองานนวราตรีตลอดเส้นทางจากวัดแขกสีลมหรือวัดพระศรีมหาอุมาเทวี ปีนี้นำขบวนคนทรงองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีคนทรงองค์พระขันธกุมารคนทรงองค์พระแม่กาลีและขบวนราชรถเทวรูปสำคัญเป็นขบวนทอดยาวประดับไฟสวยงามเกิดขึ้นจากความศรัทธาหลังจากในค่ำคืนของนวราตรีได้ร่วมบูชาพระแม่ทุรคาในปางแตกต่างกันไปแล้วซึ่งแต่ละปางล้วนมีความหมายและสีเฉพาะตัวทั้งสีแดงสื่อถึงพลังและสีเหลืองสื่อถึงปัญญา หากการเปล่งพระนามเพื่อสรรเสริญการร่ายรำและแสดงดนตรีแสดงออกถึงความเคารพที่มีต่อพระแม่ทุรคาในงานประเพณีทุกวันขึ้นหนึ่งค่ำถึงขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดด้วยความเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่ทวยเทพจะเสด็จมาประทานพร
อาจจะด้วยมองเห็นหลายอย่างเพราะว่าก็มีโอกาสได้คุยกับต่างชาติหลายคนที่เขาบอกว่าแบบจริงๆคือประเทศไทยเป็นเมืองพุทธแต่ทำไมค่อนข้างโอเพนเราก็รู้สึกว่า วัฒนธรรมหรือ ต่างๆเนี่ยค่ะคือมันทำให้เราสามารถอยู่ร่วมด้วยกันได้ก็รู้สึกประทับใจทั้ง มีหลายเชื้อชาติอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกคนก็สามารถทำให้พิธีออกมาได้ดีทั้งภาครัฐทั้งเอกชนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต้องปิดถนนทุกคนก็ให้ความร่วมมืออย่างบางซอยอย่างเงี้ยค่ะก็มีการปิดถนนทั้งซอยเลยทั้งที่จริงคนอยู่อาศัยก็เข้าไม่ได้แต่ก็ด้วยศรัทธาแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันนะคะ
ปีหนึ่งรอบอ่ะจะมีที่เขากำหนดวันขึ้นมา ทุกคนที่ว่าบูชาองค์เทพ ก็จะมาจัดซุ้มตั้งกัน คือมารวมกันอยู่ที่ถนนสายรอบรอบ วัดแขกไปถึงสาทรอ้อมลงมา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ตัวพี่เองนี่มาจากที่ไหนมากี่ปีแล้วอะคะ
ชลบุรีมาจากชลบุรีครับ
ค่ะมาหลายปีแล้วเหรอคะ
สิบสิบกว่าปีแล้วครับ
ภาพลักษณ์พระแม่ในร่างเทวนารีมีความแข็งแกร่งดุดันเช่นภาคหนึ่งคือพระแม่กาลีในตำนานว่ามีอิทธิฤทธิ์อย่างมหาศาลสามารถพิชิตสิ่งชั่วร้ายหากที่แห่งใดมีมหาเทวีปรากฏที่แห่งนั้นมักนองไปด้วยเลือดของเหล่าอสูรทำให้ได้รับการนับถือว่าทรงอำนาจเป็นที่มาของเครื่องบูชารวมถึงการประชันฝีมือตกแต่งเทวรูปภายในซุ้มสักการะอย่างสวยงาม ตลอดเส้นทางขบวนแห่รอบวัดแขกสี่ทิศ จากถนนสีลม ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ถนนสาทรและถนนสุรศักดิ์ รวมถึงร่ายรำถวายทวยเทพ ซึ่งมาจากมีกลุ่มผู้ศรัทธากว้างขวางยิ่งขึ้นและหลากหลายเพศวัย ผ่านประสบการณ์และการเรียนรู้ตำนานความเชื่อ
อย่างที่รับรู้ตำนานมาหรือว่าดูตามประวัติมานะคะ ก็ มาปรับกับชีวิตเราเหมือนกัน คือหนึ่งเลยคือเราต้องมีความมุมานะคือ ต้องสู้ไม่ว่าจะเกิดอะไรเรื่องไม่ดีในชีวิตอะไรเรายังไง ก็ต้องใช้ความความเพียรพยายาม แล้วก็สู้กับทุกปัญหาทุกอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตเราค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนเป็นความแข็งแกร่งของสตรีที่สามารถต่อสู้กับอสูรได้ ก็คือต่อให้เราจะเป็นผู้หญิงมีเรื่องอุปสรรคปัญหาทุกข์หรืออะไรในชีวิตเราก็จะต่อสู้ได้เหมือนกัน
อย่างที่หนึ่งอะค่ะการร่ายรำแบบภารตนาฏยมมีหลากหลายรูปแบบค่ะ ก็จะมีทั้งการเล่าเรื่องอย่างวันนี้ค่ะ เราเลือกเล่าเรื่อง story ของพระองค์ตำนานที่พระองค์เนี่ยปราบมารปราบอสูรเราเหมือนเป็นตัวแทนนะคะที่อยากจะเผยแพร่บารมีของพระองค์แล้วก็เล่าเรื่องราวของพระองค์ผ่านการร่ายรำค่ะ ซึ่งเราก็จะปฏิบัติแบบชาวอินเดียเลยก็คือเราจะต้องถือศีลแล้วก็ไม่ทานเนื้อสัตว์ค่ะ เพราะว่าเราแต่งกายเพื่อเหมือนเป็นตัวแทนเล่าเรื่องให้ สาวกผู้ศรัทธาของพระองค์ได้รับรู้เรื่องราวค่ะค่ะ
การฉลองเทศกาลนวราตรีในอินเดียจัดเป็นเวลา สิบ วัน ในบางพื้นที่จัดขึ้นเพื่อบูชาชัยชนะพระราม ฉลองในวันที่ สิบ เรียกว่าวันดูเซราหรือวันวิชัยทัศมี และบางพื้นที่ของอินเดียบูชาปางทั้งเก้าของพระแม่ทุรคา เช่นเดียวกับที่รับรูปแบบมายังวัดแขกสีลม เนื่องจากวัดแขกเป็นศูนย์กลางความเชื่อของฮินดูในกรุงเทพ ตั้งแต่ราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสองเริ่มจากชาวรัฐทมิฬนาดูทางตอนใต้ของอินเดียเคลื่อนย้ายมาสร้างศาลาเล็กๆแล้วขยับขยายวัดบนที่ดินริมถนนปั้นหรือซอยเชื่อมถนนสีลม โดยนับถอยหลังไปจากวันฉลองชัยชนะอีก ยี่สิบ วัน จะถึงช่วงเวลาของเทศกาลแห่งแสงหรือทีปาวลีหรือดิวาลี ที่ช่วงเปลี่ยนผ่านข้างแรมสู่ข้างขึ้นจากเดือนมืดเป็นเดือนหงาย มีความหมายถึงการเข้าสู่ความสว่างหรือเริ่มต้นใหม่ ที่ผู้คนอินเดียแทบทุกศาสนาจะฉลองอย่างมีความสุขละจากสิ่งไม่ดีและตั้งจิตสู่สิ่งที่ดีกว่า น้ำอ้อยบุญสถาพร ไทย พี บี เอส รายงาน